เจ้า ดอก ตกว่า ขอเชิญโรงเรียนปลาปากราชออกมาแสดง ตะลุมบุมบู แม่นมบัว ตะลุมบุมบูแม่นมบัว เรือลงเลกันทุกปากกาดัง อารมณ์โลก ตอนนั้นทุกวันเรามาดังชม ด้วยกันสองคนจะมาไม่ได้แน่นะลุงโนราอยู่งานสักราซึ่งสังประเพณีบรรพให้ความสุขใจเจดีย์คอยสองเรามีรักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้
กราบเรียนท่านประธานกองลูกเสือเนตรนารีเครือข่ายประปากวิทย์ที่เคารพ ท่านผู้กำกับรองผู้กำกับ และคณะลูกเสือเนตรนารีจากทุกๆโรงเรียน พวกเราลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนประปากราษฎร์บำรุงจะออกมาทำการแสดง ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงที่สอดแทรกด้วยคุณธรรมและความสนุกสนานจากพวกเราลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนปาปากราชบำรุง ในการแสดงละครคุณธรรมเรื่องไม่สำคัญที่ชื่อ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดง และขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้ณบัดนี้ ณเมืองมรุขานครมีสำนักเซียนที่มีชื่อเสียงอยู่แห่งหนึ่งชื่อว่าสำนักอาจารย์เบนเทน เป็นสำนักเซียนที่มีผู้คนศรัทธานับถือ และต่างนำลูกหลานมาฝากตัวเป็นศิษย์
บ่แม่นอาจารย์แม่นติ
อาจารย์แม่นมาแล้ว อาจารย์มาแล้ว อาจารย์มาแล้ว โอ้ยอาจารย์มือนี้มีความสุขหลายขนาดเลยลูกศิษย์ลูกหาหลายขนาด โอ้ยมือนี้อาจารย์ปลื้มใจปลื้มใจ ท่านอาจารย์แสดงไปแล้วเด้อ
เฮ้ย โอ้ยอาจารย์มาได้ เออ เพลงขึ้นแล้วอยู่พอได้อาจารย์ก็อปฏิเทเอาคนหมู่มาสั่น อาจารย์แมนครับไหว
ฮ่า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  โอ้ยมือนี้ลูกศิษย์ลูกหาหลายขนาดอาจารย์ปลื้มอกปลื้มใจ
อยู่ใส
โอ้ยแต่ว่าลูกศิษย์คอยไปใส่เบิดเนาะบักบุญบักบาปบักคุณบักโทษมึงอยู่ใส่มาเนาะพวกอ่า
บักเวนบักกำมีอยู่บ่
บ่มีบ่มีหากมีลูกศิษย์อยู่สี่คนมันอยู่ใส่เนาะพวกหานี่แหม มาหาอาจารย์เลยลูก โอ้ยเอาลูกศิษย์ลูกศิษย์แนะนำตัวให้นายอำเภอเพิ่นฟังนะลูกว่าซื้อไผซื้อหยังแน่ คอยมีซื้อว่าบักบับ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 
ข่อยมีชื่อว่าบักบุญ
โอ้ยแอบดีเนาะบักบุญนี่เนาะคอยมีซื้อว่าบักคุณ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 
ข่อยมีชื่อว่าบักโทษ
โอ้ยแอบดีได้บักโทษนี่
สี่คนข่อยคือบาปบุญคุณโทษ
นั่งลงนั่งลงลูกศิษย์ทั้งสี่คน
ท่านอาจารย์ครับ อันเอิ้นพวกผมมานี่มีอย่างน้อเอิ้นมาเบิดสุคนเลยแหมบาปบุญคุณโทษแหม
โอ้ท่านอาจารย์ก็มีเรื่องสิเว้าให้ฟังแล้วเนาะพอดีสำนักเฮานี่สิมีงานอันยิ่งใหญ่เด้อาจารย์สิให้ซุมเจ้านี่ไปเตรียมความพร้อมในการจัดงาน เพราะว่าเฮาสิมีค่ายลูกเสือนะบัดทีนี้ซุมโตไปหาเตรียมความพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยเข้าใจอยู่บ่
เข้าใจครับ เข้าใจครับผม
ในบรรดาลูกศิษย์มีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อบาป ภาษาไทยเรียกว่าลามก เป็นลูกศิษย์ของสำนักอาจารย์เบนเทน เขาถูกอาจารย์เรียกชื่อเสมอๆว่าเจ้าบาปเจ้าบาปอยู่เสมอ นายบาปก็เห็นว่าชื่อของตนนี้เป็นอัปมงคลเสียจริงๆ เขาจึงเข้าไปหาอาจารย์และขอให้อาจารย์เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ อาจารย์บอกว่า
อ้าวเป็นหยังโตกูบ่มักซื้อนี่บักบาปนี่มันเป็นหยังลูกอาจารย์ว่ามันกระมวลได้ล่ะ แต่ว่าคำโตบ่มักโตก็ต้องไปหาซื้อที่โตถูกใจมาให้อาจารย์เด้อาจารย์นั่นสิเปลี่ยนซื้อให้โอเคบ่
โอเคครับ
จากนั้นนายบาปและเพื่อนเดินทาง จากนั้นนายบาปและเพื่อนๆของเขาจึงออกเดินทางเพื่อไปตามหาชื่อตามบ้านเมืองต่างๆ
เอ้ยเสี่ยวมื้อนี้เฮาไปกาดหนูไปหากินเหล้าขาวอยู่ทุ่งนาพุ่นละเฮ้ยเสี่ยวเฮามื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้กูได้ต้มเอียนมาอย่างแซ่บเลยว่ะ
โอ้
แม่
ย บักอยู่มึงนี่ส่วนตะมูกินเหล้าเนาะมึงนี่เนาะ
แม่ กินไปโลดยกยกไปโลดเพี้ยน
โอ้
มันว่าตายดอก
ย กินเหล้าหลายมันตายได้เฮ้ยเสี่ยว
เสือกูนี่นะมึงไปฟังมาทางไหนว่ากินเหล้าแล้วตายเนี่ย
โยก็เขาเว่ารณรงค์อยู่เนาะดื่มไม่ขับกินเหล้าเท่ากับตายเขาว่า
อย่าไปเสีย
เอ้ยเอาข้าสั้นเอาเพลงมาเนี่ยเฮ้ยอยากมวนเนี่ยจักบาทนั่นเป็นหยังโดนนี่
อยากเต้นเพลงเนาะ
วอนวัยรุ่นวอนวัยรุ่น โอ้ย เรานี่มันคือชีวิตจิตใจกูคักแค่เนาะ อย่าตีกันได้ล่ะ
แซ่บแห้งเพียน
อย่าตี
กินแล้วสดชื่น
อย่าตีกันได้เลย
โมชิยังไม่ได้อยากรอมันทา
เฮ้เฮ้
กลับมาอย่างน้ำมันเกยกันเริ่มเหมือนจับตุกกีท่าอ้อยจืดลาเพื่อน
โอ้ยทางเต้นกวนตีนเลยเจียว
อ้อยเนียนกำนึงกึดแจะรัวสี
คนม่วนเนาะคนม่วน
รอใส่เอ้าสมัยสดไง้
โอ ยลูกเมียถ่ายอยู่เฮือนเนี่ยตามเขาเนาะ
มอเตอร์ไซค์จิรัวแต่เนี่ย
อ่ะยกอีกยกอีกยกอีกพอตายหรอกยกออกไปเรานะ
เมียนจู บักเรื่อง
โอ้ยบัก
อ้อยแวะเมียนอนทา
ทางไหลอยู่เอ้ย
ยกอยู่มึงจะยกไหลอยู่
เดี๋ยวก็เพื่อสราตามสลาทางเรายกโจรพันนาละแตรกลูแตรกเขาเพียงบอกกับบอกกาวโคยมาเดินโคมาเดีย
โอ้ยเอา
บักยูเป็นหยังบักยูเป็นหยังเสือ
บักจูมึงเป็นหยังเฮ้ย
บักยูขึ้นลง
เอามันเป็นหยังสูปั๊มหัวใจมันดู บักยูมันเป็นหยังว่าปั๊มหัวใจมันเดี๋ยวนี้สูอ้าว
มันตายแล้วได้ดิกูว่าเนี่ย
บอกแล้วกินเหล้าหลายมันตายกูว่าหันบ่เสื้อกูมึงเป็นอะไรมึงจื้อบ่บัดนี้
เอาตายกันว่าย่าเขาไปเอาผ้าขาวมาปกไปเลย
ให้ได้เอาไปเผาบ่เฮ้ย
เอาไปบ้านโน่นแหละเผาโน่นแหละเนาะ
โอ้
คนตายเอาไว้เห็นอย่างสั่น
ย โอ้ยไม่ทราบมึงมีซัวเขาเนาะกินเหล้าจนตายเนาะบักยูนี่โอ้ยเอา
ไปเอาไปป้า
ไปเผาสัตว์ชุบใส่ลอกไปสู
โอ้ยจุ่มดีๆแน่เห็นว่ามันตายแล้วนะ
เอาเก็บไปขวดเหล้ามาเก็บไปให้เบิด
ไม่ตนเพี้ยนกูได้หรอก
โอ้ย
มันตายก่อนกันไหม
คือมาโศกมาเศร้าแท้เนาะบัดนี้เนาะ เอาเป็นไรคนเฮาความตายมันแขวนคอทุกบาทยางตื่นมาพอหน้าจะว่ายังเด้พี่น้องเอ้ยคนเฮา
เอา ซุมเจ้าพากันมาหยังนี่
โอ้ยก็มาเผาผีเนาะบักอันนี้มันตายมันกินเหล้าหลาย
โอ้ยจังไหนคือมาตายไว้แท้เนาะอายุยังน้อยๆอยู่แหม
โอ้ก็กินเหล้าคู่มือคู่มือมันก็ตายตัว
แม่นเราซื้อหยังก็ผู้ตายเนี่ย
บักคนตายมันซื้อว่าบักยู
ไว้ บักยูจังไหนมาตายไว้แท้ล่ะ ฮะ ซื้ออยู่จังไหนตายแล้วบัดนี้แหม
ซื้ออยู่กับผมเป็นมาสิอยู่ได้ล่ะ มันก็ตายเนาะมันฮอดยับตายมันก็ตายเนาะ
นายบาปและเพื่อนๆพอได้ฟังแล้วก็เดินต่อไป
เอาไปเผาสัตว์มันตายก็เอาไปเผาค่ะล่ะ อายางไปสูยางไปโอ้ยได้ซื้อยังบ่ถึกใจอยู่เดี๋ยวนี้ สิเอาซื้อใดดีบ่เฮ้ยเสี่ยวซื้ออยู่นี่บ่
กูหลงทางไปบ่จำทางไปบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้กูหลงป่าเด้เดี๋ยวนี้
เอาอย่าเฝ้าหลงไว้ล่ะยังบ่ได้ซื้อถูกใจอยู่ได้เดี๋ยวนี้
กูย่างผ่านต้นไม้กูก็ว่าแม่นกูหมายไว้อยู่ในทางเข้ามาเนี่ย เอาว่าเป็นหยังเอาไว้เฮาหลงสาเข้ามาเรื่องไหม
โอ้ยกูว่ามีขี้ลักแท้บาดที่นี่ โอ้ยอีสองคนนี่ขี้ลักขี้ลัก อีขี้ลักได้นี่สองคนนี่โอ้ย มึงลักเงินท่านเศรษฐีแท้ๆสองคนนี่เฮ้ยกูจะไปฟ้องท่านเศรษฐีกับบัดนี่ละมึงจื้อไว้สองคนมึงถูกเจอถูกจับแท้ๆโอ้ยลักลักอีหลีลักอีหลีสองคนนี่ โอ้ยกูว่าแม่ละละ มึงเจอแท้มึงเจอแท้กูจะไปบอกท่านเศรษฐี โอ้ยท่านเศรษฐีกูมารวยแท้เนาะบาทนี้เนาะ โอ้ยพ่อก็เสร็จบักไงนั่งลงลูกนะเพลงแล้ว เอา โอ้ยแต่ความรวยมันเนาะ เต้นพอกันลูก โอ้ยท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีโอ้ยอีข่อยมีเรื่องที่ฟ้องโอ้ยลมพูดเอากินไปลูก
เป็นหยังเป็นหยังมีหยังมาบอกนะ บอกมามึงดู
เดี๋ยวข่อยใส่สินก่อนสินค่อยหลุด
มึงมีเรื่องหยังนี่
เดี๋ยวข่อยใส่สินก่อนสินข่อยมันหลุดแหม
นี่ล่ามึงนี่
ข่อยมีเรื่องสิฟ้อง
ฟ้องหยัง
โอ้ยอีรวยน่ะมันลักทองเจ้าได้ท่านเศรษฐีเดี๋ยวนี้นะ
มึงอย่าบอกได้ว่าไหทองคำกูฝังไว้ใต้ต้นมะขามมันไปขุดเอา
แม่นแท้ๆมันลักอยู่สองคนมันอยู่นี่กำลังขุดอยู่ท่านเศรษฐี
บักเทียมกับบัก เพ่เกียว มึงไปตามล่ามันมาเดี๋ยวนี้ มันไปลักอีนี้ว่าไปต้นมะขามมองกูฝังไหทองคำไว้เดี๋ยวนี้เลยถ้ามันลากมึงลากมันมาหากู
เอ้ยอย่าจับตัวข่อยไปเด้อโอ้ย ข่อยไม่ได้เฮ็ดหยังผิด
เอาสูว่ามึงดูสองคนสูนั่น
เอา
เขามีคนมาให้การกูว่าสูนี่ไปลักไหทองคำกูฝังไว้
โอ้ยอีสันกะลักอีหลีนี่ล่ะท่านเศรษฐี ให้น่าได้ความจนมันบังคับเนาะฮู้อยู่ว่ามันบ่ดีหันขี้ลักขี้เล่มหันแต่ว่าให้แนวใดมันทุกข์มันยาก
ไหทองคำมันของลำไยไหน
กูจะทำโทษมึง
โอ้ยอย่าเฮ็ดทำโทษข่อยหลายโถ ข่อยขอโทษ
บัก อย่าว่าอะไรความบักแพ้เขียวบักเข้มไปเอาไม้มาโบยหลังมันลอยเถื่อ
โอ้ยข่อยก็ตายแล้วเนาะลอยเถื่อ
แต่กระยาหัวมึงแล้วมึงซัว
น่ากลัว
ข่อยบ่ได้ซัว
ไอ้มันคนซัว
มันหัดบ่ได้พอดีตัวนี้
โอ้ย
ฟาดมัน
ไม่หรือบังข้าวหลามเดี๋ยวนี้คือมันใหญ่แท้โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย โอ้ยข่อยเจ็บโอ้ย
มึงห้องคือให้มันเจ็บแม่อีสัตว์มึงอย่าห้องคือเป็นตะแห้งไหล
อย่าทำไข้
โอ้ย เศร้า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  เศร้าเดี๋ยวนี้ ฟังกูเว่าเนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวนี้
อย่าทำไข้ทำแรงๆ
ท่านเศรษฐีท่านเศรษฐี เป็นหยังเจ้าคือตีมันอีกสองคนนี่น่ะมันเป็นหยัง
โอ้ยมันสัวซ้ำน้ำมาก่อน เลี้ยงเสียเข่าสุกตัวนี้ มันลักไหทองคำข่อย
มันเฮ็ด โอ้ยมันคือไปลักไปเล่มแบบนั้นเนาะมันคือซัวให้อีก มันซื้อว่าจังได
มันซื้ออีรวย
เอาซื้อว่ารวยปัดคือไปหาลักหาเล่มบัตรที่นี่
ว่ายมันซื้อแต่ซื้อมันหรอกซื้อมันรวยจะซื้อมันบ่มีเงินเลยดิเนี่ย
เอาซื้อรวยก็นึกว่ารวยเนาะ
บ่มันบ่รวยก็ซื้อมัน
โอ้ย
อย่าว่าไหนความไปเอิ้นตำรวจมาจับมันเดี๋ยวนี้ไปบักแพ้เขียว
ตำรวจนะโรงเรียนน่ะนะ ป้อมยาม
ไปเอิ้นตำรวจสภ.ปากนี่ละใกล้ๆรอ
รอแล้ววะ
เพิ่นมาอีหลีไหน โอ้ อาโถไม่เอาดิ
นายบ่าวเพื่อนเดินทางไปเห็นชายคนหนึ่งเดินวนเวียนไปมาอยู่แถวนั้นไม่ไปไหนสักทีเขาจึงเข้าไปถามว่า
พระบอก
โอ้ยเสี่ยวเหตุใดเฮาสิเอาฟืนไปส่งอันค่ายลูกเสือปะปากลาดเนาะปัจจุบันกูก็หลงทางว่ะ
โอ้ตอนกูย่างมากกูกับเบิ้งทางอยู่แล้วเดินทางไกลนั่นโรงเรียนประปากราชใช่ไหม
มึงบ่เบิ่งบ่ลูกศรลูกเสือน่ะมันบ่มีบ่
นี่
โอ้ยเอาหลงป่านี่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ก็เต้นซะก่อนละว่า
บันทึกไว้ก่อนเฮาล่ะ
เอ้ย
โอ้วไม่รุ่นวไม่รุ่น เต็มเต็ม
เฮ้เฮ้ โอ้ยเต้นคลายเครียดนะเฮ้ยเนาะลงปลาเห็นจากได้สัก
อย่าไปซีเรียสเพื่อน
เออ โอ้ย
หลงมันก็เรื่องของหลงป่าดอก
โยพอจากได้ฟืนนี่แล้วมันจะไปเห็ดกองไฟเนาะ โอ้ยไปไปมึงเบิ่งเนื้อทางดูมึงเฮ็ดสัญลักษณ์ยะลักษณ์ไว้อยู่บอกเครื่องหมายนั่น
ไปเฮาหาทางออกป่าให้มันได้สูว่าแม่นแนวเล่นแล้วหลงป่าด้วย
เออ กูบอกว่าให้เอาเสื้อสีแดงๆผูกไว้
กูหมายไว้อยู่นะในต้นไม้ต้นสีหยังวะ
ต้นไหน ต้นไหนล่ะบัดทีน่ะ
ต้นแดงหรือต้นดูหรือต้นสาดนอกูหมายไว้
โอ้ ยกูว่าให้มึงนี่ บ่ได้การเลย เบิ่งดูบัดนี้สิไปทางไหนล่ะบัดทีนี้เพิ่นก็แห่งถ่าฟืนอยู่โอ้ย
แต่ว่ากูว่ามันมีปัญหาดอกในการหาทางออกจากป่าเนี่ยเฮ้ย
เป็นไหนมึงนี่
เขายางไปเรื่อยๆแล้วมันก็สิพอทางเอง
แม่นบอก
แม่น
อ้าวกูรู้สึกสบายใจขึ้นมาทันทีโอ้ย
พ่อคนแล้วบัดนี้ ถามเขาเขาถามเขา
เออ เอา คอยนั้นหลงทางบอก
เอาสุเจ้าพากันมาเห็นหยังอยู่นี่นั่นเขามาในป่าในดงลึกๆนี่พากันมาเห็นหยัง
โย ก็มาตัดฟืนตัดไม้แล้วเนาะจะเอาไปเฮ็ดกองไฟค่ายลูกเสือโรงเรียนประปากลาดอะแหม
โอ้ย สุเจ้าพากันซื้อหยังแน่นี่พากันมานี่
โอ้ย เอาสั่นโอ้ยลืมแนะนำตัวแหม เอาแนะนำตัวก่อน เออคอยนะซื้อบักสำนานทางเออ
คอยซื้อบักเสี่ยวซานทาง
คอยบักเซียวซานพิเศษทาง
คอยซื้อศาสตราจารย์จำทางได้
อ้าวแต่ละคนมีแต่ผู้เชี่ยวชาญชำนาญการปะคือหลงทางบัดที่นี่
จักคือกันขนาดว่าซื้อไม่แต่ซื้อจำทางได้คอยขึ้นพากันลงทางวะ
เออ
เอาสรุปแล้วบอกทางไปอันไข่โรงเรียนประปากลาดเนี่ยเสียพื้นไปส่งเพิ่นพัทยางเนี่ยว่าสูงนะ
โอ้มันสิย่างเนื้อย่างใส่บ่โอ้คือก็ว่าไม่เสียไปเฮ็ดอันกองไฟลูกเสือเนาะ
ไปทั้งพุ่นนะไปทั้งพุ่นนะแถวพุ่น
เอา
ทั้งกันบ้านพักคุกิติกับครูธนกรนั่น
เลี้ยวซ้ายอยู่บ่เฮ้ย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
แล้วก็เลี้ยวขวาบ่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปะนี่พักหัวย่างไปอีกจักน้อยวันนี้เห็นต้นมะขามสองต้นอยู่ทั้งข้างสองข้างทางเขาเลี้ยวซ้ายอีกเท่านึง
เออ เออ
เลี้ยวซ้ายแล้วเขาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอีกเท่านึงกับพ่อเลย
โอ้โอ้กูสิจื้อได้บ่เนาะบัดที่นี่เนาะ
เอาไปไปอย่าว่าอะไรความ
เอา thank you thank you หลายๆเอา
พ่อ ไผ่ พ่อเลยนี่พ่อไผ่
นายบาปได้ฟังเช่นนั้นจึงคิดถึงชื่อคนตั้งแต่ต้นที่ไปพบมา ชื่ออยู่ก็ยังตาย ชื่อรวยก็ยังจน ชื่อชำนาญทางก็ยังหลงทาง แล้วนายบาปก็คิดต่อไปว่า ชื่อก็ไม่สำคัญนี่ เป็นแต่ตั้งไว้อาศัยเรียกกันเท่านั้น ที่สำคัญก็อยู่ที่สุจริตทางกายวาจาใจ เมื่อทำดีพูดดีคิดดีแล้วจะมีชื่ออย่างไรก็ไม่แปลก นายบาปจึงลงความตั้งใจที่จะเปลี่ยนชื่อกลับไปหาอาจารย์เล่าความตั้งแต่ต้นให้อาจารย์ฟังแล้วเลิกการเปลี่ยนชื่อของตน